สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกคนมื้อนี้มาพบพ้อกับน้องแก้มใสใสเกษตรตัวน้อยเดินตามฮอยพ่อค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแก้มนำเด้อจ้า มื้อนี้น้องแก้มสิพาทุกคนมาเมืองคอกหมูอยู่ที่อ่ำอยู่ที่สังขะนะคะ และมื้อนี้น้องแก้มสิพาทุกคนไปหาเจ้าของเพิ่นก่อนค่ะ ก่อนเราจะไปหาเจ้าของเพิ่นตอนนี้เจ้าของเพิ่นกะกำลังเกลือนะคะ มีทั้งไก่ มีทั้งสานะคะ มีทั้งเป็ดเลยนะคะ น้องแก้มสิพาทุกคนไปพ้อเจ้าของเพิ่นกันเลยจ้า ค่ะ ตอนนี้เฮากะมาอยู่กับเจ้าของเพิ่นแล้วนะคะกะสวัสดีค่ะ พี่ชื่อหยังเนาะจ้า
ซื้อ ไอ้ลาชื่ออะไรชื่อลา
ชื่อเล่นชื่อหลาเนาะจ้า ตอนนี้เฮาอยู่บ้านหยังเนาะจ้า
บ้านตัวยามพัฒนา หมู่หกตำบลนรงค์
ตำบลนาลงนะจ๊ะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ อยู่นี่บ่าวอามเลี้ยงหมูแม่พันธุ์จักโตนะจ้า ประมาณยี่สิบกว่าโตนะคะ บ่าวอามใส่หยังเกลือเป็นอาหารเนาะจ้า ใส่ห้ำเป็นหลักนะคะ อยู่นี่ อยู่นี่บ่าวลาสีขาวเองเลยบ่จ้า นี่นะจ๊ะ สื่อห้ามเข้าแพงนะคะ เอาล่ะสีเอาเองเลยค่ะนั่นคือลงสีนะคะ อันนี้เบ้าล่ะกะปล่อยไว้ในสวนยางเลยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะเบ้าล่ะกะ กำลังสีไปเกลือนะคะ นู่นค่ะ หมูอยู่ผุ่นนะคะ เดี๋ยวเรากะตามกันไปเลยจ้า เรากะเดินไปเลยนะคะ นางแก้มกะได้มาเยี่ยมมาชม ฟาร์มของบาวหลานะคะ นี่นะคะ หอดเวลาเพิ่นกะโวยวายเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ บาวหลาเลี้ยงจักขาบเนาะจ้า เลี้ยงสองขาบเนาะจ้าเป็นเสากับแรงแม่นบ่จ้า อันนี้เป็นหมูสายพันธุ์หยังเนาะจ้า
อันนี้เป็นเหมยเหมยผสมปลา
นี่เป็นเมยผสมปลานะคะ นุ่นค่ะหมูอยู่นี่ก็เกือบจะสิบตัวหรือสิบตัวได้เลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นสายพันธุ์หยังเนาะจ้ะคือมีจุดสีดำๆนำจ้ะ
อันนี้จะ อันนี้จะเป็นเหมยผสมปลาแล้วก็มาพาเนื้อพาเนื้อสองเทือ
อ๋อจ้ะมาพาเหนือสองเทือนะจ๊ะ เพิ่นก็เลยออกมาเป็นจั่งซี้แม่นบ่จ๊ะ
แมนมันสิทนทนอันนี้แน่ค่อยลงทนโลกหน่อยนึง
อ๋อทนโหลดหน่อยนึงนะคะอยู่นี่บ่าวหลาปล่อยไว้ในนี้เลยบ่จ๊ะ
แมนปลูกไว้เลย
เวลาฝนตกก็บ่ได้เอาเข้าแม่นบ่จ๊ะ อ๋อ จ้ะ เวลา เวลาเอาไว้นี่เพิ่นก็สิได้กินหน่วยยางนำแม่นบ่จ๊ะ
กินหญ้านะ
กินหญ้านำนะจ๊ะนี่จ้ะ อันนี้เราก็เลี้ยงไปแล้วนะคะสองตัวเนี่ยค่ะ อันนี้น่าจะเป็นหมูป่าผสมดำเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ บาลาใส่เป็นกับคูนะคะใน การเกลือเพลินนะคะ อยู่นี่บาลาใส่เป็นพื้นที่จักไรเนาะจ้ะในการเลี้ยงหมู
ก็ร่วมกับที่อยู่น้ำกาอยู่ประมาณสิบห้าไร่
อ๋อจ้ะ
สวนยาง
รวมประมาณสิบห้าไร่อยู่นี่บ้าลาเลี้ยงหยังแน่เนาะจ้ะ
มีหมูแล้ว
มีมีหมู
ไก่กับเป็ด เป็ดไก่กับปล่อยธรรมชาติแหละ
อ๋อจ้ะ
แล้วก็ปลา
จ้ะ อยู่นี่ก็กรีดยางนำแม่นบ่จ้ะ
แม่น
นี่นะคะชื่อต้นยางนะคะ หมูกับมีแต่ต้นอ้วนตันๆเลยนะคะ อันนี้นะจะเป็น หมูดำผสมขาวหรือเปล่าคะ
แม่นอันนี้ท้องใน สองเดือนนั่นแหละ
อ๋อท้องเดือนแล้วนะคะ นี่ค่ะ อู้ตัวใหญ่แห้งเลยค่ะ นี่นะคะ
คุณพ่อพันธุ์
พอพันธุ์ หนูนะคะ พอพันธุ์
ยังเดี๋ยวบาลาต้องยัง
จ้ะ ก็ได้ไปเอาเงินนะคะบาลายกะสีถือแค่สองกับครูมานะคะ เบิร์ดกับยางไปเอาไม้นะคะ นี่ก็คือบรรยากาศอยู่ในสวนยางบ้านเฮาปลูกเกษตรพอเพียงเอาไว้กินยามเฮาบ่ได้ไปตลาดบ่ได้บ่ บ่ได้ไปตลาดเฮาก็มาหาผักสวนครัว ในสใน ในอ่าสวนเฮาได้ บ่าวหลาบอกว่ามีหมู มีปลา มีไก่ มีเป็ดปล่อยแบบธรรมชาตินะคะ แต่ตอนนี้น้องแก้มยังมันพาทุกคนไปเมือง ไก่กับเป็ดกับปลา แต่น้องแก้มพาทุกคนมาเมืองบ่าวอามเลี้ยงหมูก่อนนะคะ เดี๋ยวน้องแก้มจังสิพาทุกคนย่างไปเมืองแล้วก็สิพาไป อ่า ดูว่า บ่าวอามนี่เฮ็ดแบบใดถือว่าเลี้ยงง่ายเลยนะคะคือแบบบ่มีคอกเลยค่ะ ฝนตกนี่ก็บ่ได้เอาเขานะคะ น่าจะเขาแต่แม่ท้องนะคะนี่คือหมูขาวผสมปลา บ่าวอามกะสีผสมหลายที่บ่าวอามบอกว่าป้องกันโรคนะคะเพิ่นทนโรคได้ดีอันนี้ก็ผูกเสือกเพิ่นเว้าง่ายแฮงนะคะ ถ้าเป็นหมูอยู่ฟาร์มน้องแก้มนี่ผูกเสือกไว้บ่แม่นสิเลียนเสือกขาดเลยบ่คะ นี่นะคะเพิ่นกะมาหากินหน่วยยางเนาะจ้ะหมูกะอ้วนตันดีนะคะ บัดยามแลงๆมื้อใด อ่าประมาณว่ามื้อใดบ่าวอามว่างเพิ่นกะสิมากรีดยางนะคะนี่ค่ะคือยางนะคะต้นยางค่ะ นี่นะคะคือบรรยากาศกะสิเย็นๆแน่นะคะพื้นที่สิบห้าไร่รวมที่บ่าวอามอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้บะตอนนี้นะคะแม่น้องแก้มกะได้เดินมานะคะ น้องแก้มมาก่อน ทางนู่นกะสิเป็นสระ แล้วกะสิเป็นคอกหมูนะคะ กะสิมีสระอยู่ อ่าเกือบประมาณสิบแปดอยู่ค่ะ ประมาณสี่ หกเจ็ดแปดสระนี่แหละค่ะ แล้วก็ก็อยู่นี่บ่าวอามก็เลี้ยงเป็นหมูขาวหรือหมูขาวลูกผสมนั่นนะคะเลี้ยงทั้งหมูป่า แล้วก็นู่นค่ะหมูพอพันธุ์อยู่ผุนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเฮากะจังมาพอบ่าวอามอีกที่นะคะเดี๋ยวให้เพิ่นไปเอาอาหารมาเรียบร้อยกันจ้านี่อ่าอยู่หมองอ่าสวนยางอยู่นี่นี่บ่าวอามเลี้ยงรวมทั้งหมูขาวลูกผสมหมูดำแล้วก็หมูผูอยู่นี่หนึ่งโตมีทั้งเบิดเจ็ดโตนะคะที่น้องแก้มได้นับมานะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะคะอยู่นี่มีเจ็ดโตแม่พันธุ์หกท้องแล้วตัวหนึ่งได้สองเดือนนะคะ แล้วก็มีพ่อพันธุ์ไว้ตัวนึงนะคะนี่ค่ะตอนนี้บ่าวหล่ะก็มาแล้วนะคะ ยางกับบางต้นก็กรีดบางต้นก็ยังมันกรีดนะคะ เดี๋ยวเฮากะ พาไปเมืองหมูพ่อพันธุ์ว่าสีใหญ่อ้วนตันขนาดใดนะคะไปเมืองกันเลยจ้านี่บ่าวหล่ะสิเน้นเป็นสายพันธุ์หยังเนาะจ้า
ไอ้แม่พันธุ์สิเป็นแลนกับหลาดส่วนพ่อพันธุ์จะเป็นดูล็อกผสมแลน
อ๋อจ้ะ ปันอยู่นี่พ่อพันธุ์มีจักโตเนาะจ้ะ
พ่อพันธุ์มีสองนี่ตัวนี้พ่อพันธุ์ใหญ่
พอ นี่พ่อพันธุ์ใหญ่นะคะ อยู่นี่นี่มีหมูทองอยู่หมองนี่มีจักโตแล้วนะจ๊ะหมูทอง
หมูทอง อยู่ในสวนยางนี่บ่
แม่นจ้ะ
ตอนนี้มันก็ท้องอยู่ประมาณ หาโตมันกำลังเลี้ยงลูกมันไปได้ประมาณ สองอาทิตย์สามโตนี่แหละ
อ๋อจ้ะ นี่นะคะคือพ่อพันธุ์นะคะ
จะพักแล้ว
อันนี้พ่อพันธุ์สายพันธุ์หยังเนาะจ้ะ
อันนี้สิเป็นดูล็อกผสมหลาด
ดูรอบผสมนะคะ
แต่ว่าแต่บ่แม่นดูล็อกดูล็อกลอยดอกเพราะว่ามันดื้อแต่ก็ดูลอยมันดื้อ
จ้ะ อ๋อจ้ะ
เขาเอาบ่อยู่
ลา อยู่นี่บ้าวลากับคุดสาน้ำแม่นบ่จ้ะ
แม่น
คุดสาน้ำนะจ๊ะแบบเป็นเกษตรพอเพียงเลยนะคะ และบ้าวลาได้ให้อาหารเสริมแม่เพิ่นอีหยังบ่จ้ะ
แม่เพิ่นจะเป็นส่วนมากจะเป็นหัวอาหารได้เพียวยามแรงเนี่ย
อ๋อจ้ะ ส่วนมากสิเป็นหัวอาหารนะคะ แต่อาหารหลักของเพิ่นก็สิเป็นห้ำนะคะ เพราะว่าบ้าวลานี่มีโรงสีเสียวเองประหยัดต้นทุนไปอีกเลยนะคะ
แต่ห้ามน้อยก็หุงข้าวใส่ให้มันกินนำ
อ๋อห้ำหน่อยเนยกะหุงข้าวใส่ไปน้ำนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เพิ่นบ่อิ่มนะคะกะสิไปเติมให้เพิ่นใหม่นะคะ ลองได้อ่าบ่าวลาเอาหมูมาผูกไว้ หมูเพิ่นกะสิพรวนดินให้ต้นเอ่มต้นยางน้ำ แล้วก็ ลกวัชพืชออกนี่นะคะ เพิ่นก็พรวนออกเลยนะคะ เห็นหอดหากอัน ต้นยางเลยนะคะ นี่คือบ่าวลากะมาเติมให้เพิ่นนะคะ นี่ค่ะ ท้องอยู่หาตัวนะจ๊ะ ที่ฝั่งพู้นก็สิเป็นสระเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด แล้วก็เลี้ยงปลาแล้วก็มีหมูอีกนะคะ
ตัวนี้เดือนหน้าก็ท้องแล้วก็คลอดแล้ว
อ๋อเดือนหน้าก็คลอดแล้วแม่นบ่จ๊ะ
ลูกดก
อืมจ้ะ กะบ่าวหลาเลี้ยงมานี่ก็ถือว่าเห็นรายได้อยู่แม่นบ่จ๊ะ
อยู่ พอได้อยู่
อ๋อพอได้เนาะจ้ะ
ขายลูก ขายลูกบ่ได้ขายแพง
อ๋อจ้ะ
บ่ได้ขายแพงคือเขา
บ่ได้ขายแพงนะคะ น้องแก้มกะมารับซื้อกับบ่าวหลานะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวน้องแก้มกับสิพาทุกคน เดินไปดูสระเลยนะคะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์เพื่อให้น้องแก้มหูว่า เอฟ ซี ของน้องแก้มทุกคนมาจากจังหวัดหยังอำเภอหยังนะจ๊ะน้องแก้มก็ขอฝากเพจแก้มใสๆเกษตรตัวน้อย การเลี้ยงหมูป่าเลี้ยงหมูดำด้วยนะคะ เพื่อเป็นความหูทุกคนในการเลี้ยงหมู หรือมือหรือมือใหม่หัดเลี้ยงหมู